สวัสดีครับเพื่อนๆครับ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือ บรรยากาศแถวบ้านผมนะครับ ลักษณะอากาศ วันนี้ มวลความกดอากาศสูง นะมวลความกดอากาศสูงนะครับและลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุม ถึงประเทศเวียดนาม ลาวตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้ว ส่งผลให้มี ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัด พาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยของเรา เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ก็ ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับ ลมกรรโชกแรงเป็นบางแห่ง ก่อนที่ผมจะ ออกจากบ้านมาฝนตกแรงมากที่บ้านนะครับ ขับรถมา พอดี ช่วงนี้ฝนหยุดตก อากาศครึ้ม ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วบางช่วงก็มีฝน กระปิดกระปอย นะครับ ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในบริเวณ ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นี้ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกรรโชกแรง แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะอยู่ใน ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยนะครับ อันนี้บรรยากาศ ริมถนนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะติดภูเขา ฝากเพื่อนๆให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับ นอกจากโควิดแล้ว มวล อากาศเย็นในตอนเช้า อาจจะเป็นไข้นะครับ เพราะอากาศในตอนเช้า ค่อนข้างเย็น แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีฝน ฟ้าคะนอง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้ สุขภาพของเรา อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ขอให้ระวังสุขภาพ แล้วก็เพื่อนๆ แถวจังหวัด เลย หนองบัวลำพู อุดร หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ Khon Kaen กาฬสินธุ์ มุกดาหาร โคราช ศรีสะเกษ UBOLRATANA DAM ในช่วงนี้ ก็ขอให้ระวัง นะครับ อาจจะมีลมกรรโชกแรง แล้วก็ การเดินทาง ขอให้ ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการใช้ยวดยานพาหนะ อาจจะทำให้ รถเสียหลักถนนลื่น ก็ขอให้ขับด้วยความปลอดภัย นะครับ อากาศก็ ครึ้มนะครับ ไม่มีแดด ท้องฟ้าครึ้ม ฝนพร้อมที่จะตกได้ตลอดเวลา ช่วงนี้ก็ตก กระปิดกระปอย และที่ผ่านมากว่าจะถึงจุดนี้ก็ฝนตกหนักมากนะครับ